สวัสดีค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้งชีวิตเราเหมือนกำลังวิ่งตามอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เหมือนมีช่องว่างเล็กๆในหัวใจ ที่เราพยายามเติมเต็มด้วยวัตถุสิ่งของ แต่ก็ไม่เคยรู้สึกอิ่มเอมอย่างแท้จริง แปร์ เตย์ยาร์ เดอ ชาร์แด็ง ปราชญ์ผู้มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ เขาเป็นทั้งนักบวช นักปรัชญา และนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ที่อุทิศชีวิตเพื่อค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ ได้ฝากถ้อยคำอันงดงามไว้ว่า สิ่งที่สร้างความพึงพอใจที่สุดในชีวิต คือการที่เราสามารถมอบส่วนสำคัญของตัวเองให้กับผู้อื่นได้ เรามาแกะความหมายของคำพูดนี้กันนะคะ ส่วนแรกคือ สิ่งที่สร้างความพึงพอใจที่สุดในชีวิต ซึ่งบ่งบอกถึงเป้าหมายสูงสุดของความสุข และส่วนที่สองคือ การมอบส่วนสำคัญของตัวเองให้กับผู้อื่น ซึ่งเป็นวิธีการที่จะบรรลุความสุขนั้น แปร์ เตย์ยาร์ เดอ ชาร์แด็งกำลังบอกเราว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับแต่มาจากการให้ และไม่ใช่แค่การให้สิ่งของนะคะ แต่เป็นการให้ส่วนสำคัญของตัวเอง ซึ่งอาจหมายถึง เวลา ความรู้ ความสามารถ หรือแม้แต่จิตวิญญาณของเรา ลองนึกภาพตามนะคะ ชีวิตของเราเหมือนกับสายน้ำ ถ้าเราเก็บกักไว้ มันก็จะนิ่งและเน่าเสีย แต่ถ้าเราปล่อยให้มันไหล มันจะสดใสมีชีวิตชีวา และหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา หรือสามารถเปรียบได้กับต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาแก่ผู้คน ให้ออกซิเจนแก่โลก โดยไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน นั่นคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เรามีตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่อย่างมาลาลายูซาฟไซ เด็กสาวชาวปากีสถานที่ต่อสู้เพื่อสิทธิทางการศึกษาของเด็กผู้หญิง เธอยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อให้คนอื่นได้มีโอกาส และนั่นทำให้ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหมาย แล้วเราจะนำคำคมนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ในชีวิตส่วนตัว เราอาจเริ่มจากการให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น ฟังเพื่อนที่กำลังทุกข์ใจโดยไม่ด่วนตัดสิน หรือแม้แต่การอาสาช่วยเหลือชุมชนของเรา เคยมีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาเคยเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือให้เด็กๆในชนบท เขาบอกว่าตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาจะไปให้ความรู้กับเด็กๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นตัวเขาที่ได้รับบทเรียนชีวิตอันล้ำค่า เขาบอกว่ารอยยิ้มของเด็กๆ เติมเต็มหัวใจเขาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สำหรับในที่ทำงาน ลองนึกถึงว่าถ้าการทำงานของเราเป็นโอกาสในการให้ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้กับเพื่อนร่วมงาน การเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องใหม่ หรือแม้แต่การทุ่มเทความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้ชีวิตผู้คนดีขึ้น เคยมีเพื่อนอีกคนนึงค่ะ เขาบอกว่าตอนเป็นหัวหน้าทีมใหม่ๆ ตอนแรกเขาก็กังวลว่าเขาจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่พอเปลี่ยนมุมมองว่านี่คือโอกาสที่จะช่วยให้ทีมเติบโตและประสบความสำเร็จ งานก็มีความหมายมากขึ้นทันที เมื่อเราเริ่มมองชีวิตและการทำงานเป็นโอกาสในการให้ไม่ใช่แค่การรับ ทุกวันจะกลายเป็นวันที่น่าตื่นเต้น และทุกการกระทำจะกลายเป็นโอกาสในการสร้างผลกระทบเชิงบวก ไม่เพียงแต่จะสร้างความพึงพอใจให้กับตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังจะทำให้โลกของเรากลายเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนด้วย วันนี้เรามามองหาโอกาสในการให้กันไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือในชุมชนของเรา เชื่อเถอะค่ะว่ายิ่งให้หัวใจเรายิ่งเต็ม และนั่นแหละคือความลับของชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง คุณล่ะคะ คิดว่าจะเริ่มต้นให้อะไรเป็นอย่างแรก สามารถแชร์ไอเดียในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ